สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมตามหาโต๊ะ เคชัว ผมเจอแล้วครับ นี่คือผ้าโต๊ะ อันนี้ต้องกลับด้านอีกฝั่งหนึ่ง วางลงไปครับ เขามีล็อกให้แล้วอยู่นะ เราก็วางตามล็อกตามจุดเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ เราได้โต๊ะแล้ว เจ็ดร้อยบาทครับ เดี๋ยวเรามาดูการกางโต๊ะแบบพับนะครับ นี่เขาเรียกว่า low table คือเราปลดล็อกมาแล้วก็จะเป็นผ้าโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นขาโต๊ะ อ่า เรากางอย่างนี้มากางอย่างนี้มา แล้วก็ยืดได้เลย ก็ยืดได้เลย ดูครับ มันเร็วมากครับพี่น้อง แล้วก็วางครับ ล็อก ล็อก ล็อก
ระหว่างที่เราอัดคลิปไปอยู่นั้นมีเด็กๆที่อยู่รอบๆเราทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะครับน้องๆผู้ชายสองคนครับเล่นกันอย่างสนุกเลยนะครับกับอุปกรณ์เต็นท์ที่มีเข้าทุกซอกทุกมุมครับคือไม่ได้สนใจว่าไอ้ลุงคนที่อยู่ข้างๆนั้นมึงทำอะไรอยู่นะครับผมส่วนน้องผู้หญิงที่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับน่ารักมากครับผมนั่งดูผมถ่ายคลิปรีวิวจนจบหลายเทคเลยครับผมคุณพ่อคุณแม่ก็ปล่อยไว้ตรงนี้เลยครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเลือกซื้ออุปกรณ์เต็นท์ได้อย่างสบายใจกลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปเลยเราวันนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Go Jack Journey นะครับแล้วเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ชมอีกไปแล้วสวัสดีครับ